WarmHugg
พอกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวเรือไงก๋วยเตี๋ยวเรือหมูไง
โอ้น้ำตกอร่อยมากเลย
<laughs>
คนแน่นนะ คนแน่นทั้งวันอร่อยอาหารเขาอร่อย
ไม่ได้ยินหรอกเพราะมันไกล
กินไปร้องไห้ไป
อร่อยอร่อยอร่อยจริงเนี่ยคนทำอยู่ข้างหลังเนี่ยที่ใส่เสื้อ
คนที่นั่งนี่เรายังประสบ เยอะ
หน้าตาประมาณนี้แหม เจ็ดชาม พ่อนี่เปล่า
พอแล้ว
ไก่หมู
ไม่ ไม่ให้หนูได้กิน
เลยสอง
ให้ลูกกิน มันก็มีโอเลี้ยงอ่ะนะ
ร้านนี้อยู่ตรงไหนนะพ่อ
นี่ข้างเทศบาลไทรม้าซอยท่าอิฐ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ขายมานานแล้วเมื่อก่อนอยู่ปากซอยท่าอิฐตอนนี้ย้ายอยู่ข้างในนี้ คนก็ตามนะ คนกินเยอะแน่นทั้งวันนะ ต้องคอยคิวกัน เวลาทานอาหารก็ต้องคอย เพราะเขาต้องไล่ลำดับ แต่ละลูกค้าที่มาก่อน น้ำก็มีน้ำตกแปะโอเลี้ยงชาดำเย็น ก็ แต่ก็
นี่ชาดำ เอ้ยไม่ใช่โอเลี้ยง
แต่ก็เขาทำเองนะ
อร่อยอร่อย
โอเลี้ยงชาดำเย็นเนี่ยเขาทำเอง
ชามกี่บาทนะเนี่ย
ชามละสิบห้าบาท
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทชามละยี่สิบแล้ว
อืม
ถ้าใส่ถุงในสามสิบสี่สิบบาทกลับบ้านนะแต่นี่ชามละยี่สิบแล้ว
โอเลี้ยงชาดำกระเจี๊ยบแก้วสิบห้าบาท
ตั้งมาสิบบาทอืม
แต่ ขายเมื่อก่อนนี้ก๋วยเตี๋ยว
เมื่อก่อนนี้ สิบบาท
ถ้วยละเจ็ดบาท
เออเจ็ดบาทเออเหมือน
เจ็ดบาทแล้วก็มาเป็นสิบบาท
พ่อก็เป็นพ่อเป็นแฟนเก่าแก่เลย กินมานาน
ร้านนี้ขายมาประมาณ ยี่สิบปีได้แล้วเพราะว่าเมื่อก่อนอยู่เมื่อก่อนอยู่ปากซอยท่าอิฐแล้วเมื่อสักปีสองปีเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาพอเขาทำอยู่ปากซอยท่าอิฐเขาเอาที่
อืม ยี่สิบปีแล้ว
เขาเอาที่คืนไง เลยตอนนี้ก็เลย
เพียบ
เลยตอนนี้ก็ย้ายมาขายนี่คนก็ตามมาทานกัน
อืม
แน่น
ร้านนะ
อืม
อืม
แล้วไม่
ชามนี้ตั้งร้อยสี่สิบ
ก็ร้อยสี่สิบก็นี่ไงหนึ่งช่องสิบห้า
เจ็ดชามมีโอเลี้ยง
สี่สิบห้า
เลี้ยงสิบห้าสามสี่สิบห้า
มีเมนูในร้าน
ร้อยสี่ ร้อย ก็นี่ไง
บรรยากาศในร้านนะ นี่ประมาณนี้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  นี่ อืมนี่บรรยากาศหน้าร้าน มีของขายแบบนี้ด้วย มีของกินเล่นของกินเล่น เจ้าของร้านสนิทกับพ่อ
ตอนตอนนี้
สนิทกันนะ มีบรรยากาศที่ร้านมีนี่ด้วยนะ Clean Food Good Taste นี่สะอาดไหมกรุณาอย่านำสุนัขและสัตว์เข้าร้านด้วยเนี่ย นี่หน้าร้านเป็นอย่างนี้ ร้านเก่งก๋วยเตี๋ยวเรือ มาแถวนนทบุรีแวะมาได้นะคะ อร่อยด้วย ไม่แพงด้วย นี่ คนเต็มร้านเลย
เดี๋ยวไปธุระก่อน เออเดี๋ยวไปก่อน
กด subscribe ด้วยนะคะ